การ์ตูนชวนลูกรักโลกตอนขึ้นลงบันไดช่วยโลกของเรา
เอาละถึงเวลาต้องกลับบ้านกันแล้วครับ
อุ๊ยพ่อแม่ลืมซื้อของใช้ในครัวบางอย่างอะค่ะแม่ขอไปซื้อของในซุปเปอร์มาร์เก็ตแป๊บนะคะอยู่ข้างบนเนี่ยเดี๋ยวแม่ขึ้นไปชั้นเดียวพ่อกับเด็กๆรอแม่อยู่ตรงนี้นะ
ผมรออยู่ตรงนี้นะครับแม่
นั่นไงแม่ลิฟต์แม่ขึ้นลิฟต์ไปเลยนะคะไม่เป็นไรหรอกลูกขึ้นไปอีกแค่ชั้นเดียวแม่ขึ้นบันไดดีกว่าลูก
ทำไมล่ะครับแม่เขาไม่ให้เราใช้ลิฟต์เหรอคะ
ไม่ใช่ลูกเราใช้ลิฟต์ได้ปกติแหละแต่แม่เห็นว่าแค่ขึ้นลงลิฟต์เพียงชั้นเดียวเนี่ยแม่ขอใช้บันไดดีกว่าลูกรู้ไหมการกดลิฟต์แต่ละครั้งน่ะเท่ากับเราใช้พลังงานสิ้นเปลืองถ้าเทียบกับการเสียเงินเนี่ยก็น่าจะหลายบาทอยู่การขึ้นลงบันไดแค่ชั้น2ชั้นเนี่ยมันยังเป็นการออกกำลังกายได้อีกนะลูก
จริงครับลูก หากเราไม่จำเป็นมาก เราก็สามารถขึ้นลงบันไดได้เอง ลดการใช้พลังงานอีกด้วยนะลูก นั้นแม่รีบไปเถิด เดี๋ยวพ่อรอตรงนี้กับลูกๆเอง
ลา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 ไม่ใช่ลิฟต์ลดพลังงานช่วยโลกของเราสนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน